สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้เราเปิดมาด้วยภาพบรรยากาศในต่างประเทศนะครับ เราอยู่ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมปี 2565 หรือว่าปี 2022 ก็คือไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง รีวิวนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศการเดินทางจากต่างประเทศ บินจากเมืองนอกกลับเข้าประเทศไทยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนมาตรการสำหรับการเดินทางเข้าประเทศไทย ก็คือการยกเลิกวิธีการ Test and Go แบบเดิมครับ จากเดิมเนี่ยเราต้องคอยมาจองโรงแรมนะครับ จองตรวจ RT-PCR แล้วเมื่อลงเครื่องที่ประเทศไทยเนี่ยเราต้องนั่งรถตรงไปที่โรงแรมครับไปตรวจ RT-PCR แล้วก็รอผลอยู่ในห้องพักโรงแรมจนกว่าผลจะออกนะครับถึงจะออกจากห้องพักได้ อันนั้นเนี่ยยกเลิกไปแล้วนะครับ แล้วก็วิธีการใหม่เนี่ยง่ายกว่าเดิมมากครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราตามไปชมกัน ก็คือมาตรการตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่า No Quarantine นะครับ ไม่กักตัวหรือว่าอาจจะเรียกว่า Free to go ก็ได้ ก็คือถ้าเกิดใครฉีดวัคซีนครบถ้วนแล้ว แล้วก็ลงทะเบียน Thailand Pass มาล่วงหน้าเนี่ย เราเนี่ยสามารถเช็คอินครับขึ้นเครื่องบินบินกลับจากต่างประเทศได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีการตรวจทั้งก่อนบินจากเมืองนอกนะครับ แล้วก็เมื่อเดินทางถึงประเทศไทยเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเข้ารับการตรวจแล้วก็รอผลนะครับ ลงเครื่องแล้วนะครับ ผ่านตม.ผ่านศุลกากรปุ๊บ ขึ้นรถบัส ขึ้นรถเมล์ขึ้นรถไฟเดินกลับบ้านได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็ไปท่องเที่ยวได้อย่างอิสระได้เลยนะครับ ไม่ต้องกักตัวครับ ไม่ต้องตรวจซ้ำไม่ต้องจองโรงแรมเพื่อรอผลใดๆอีกแล้ว ซึ่งก็เรียกได้ว่ามาตรการนี้ก็เกือบๆจะเปิดประเทศเต็มรูปแบบครับ มาตรการต่างๆเนี่ยก็ใกล้เคียงกับก่อนที่จะมีโรคระบาดมากนะครับ อาจจะต้องมีการลงทะเบียนกับตรวจวัคซีนนิดหน่อยนะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูกัน ตอนนี้เรากำลังนั่งตุ๊กๆนะครับ นั่งรถจากใจกลางกรุงพนมเปญเนี่ยไปยังท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณสัก 10 กว่ากิโลจากใจกลางเมือง บรรยากาศของกรุงพนมเปญในตอนนี้ก็คึกคักนะครับคับคั่งตามปกตินะครับ โดยเฉพาะช่วงเช้าๆแบบนี้เนี่ยรถติดนะครับ เป็นบรรยากาศ rush hour ของกรุงพนมเปญเมืองหลวงของประเทศกัมพูชา อ้อแล้วก็มาตรการล่าสุดที่เราเพิ่งพูดไปว่าเริ่มใช้ตั้งแต่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยใช้กับทุกประเทศทั่วโลกนะครับ เดินทางจากไหนก็ได้ครับ ไม่ได้ใช้เฉพาะกับการเดินทางจากกัมพูชา หรือว่าประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ ใช้ได้จากทุกประเทศทั่วโลกนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามายกตัวอย่างให้ดูเป็นการเดินทางจากกรุงพนมเปญกัมพูชาเข้าประเทศไทย ตอนนี้เราก็ลงรถนะครับแล้วก็เดินเข้ามาในส่วนของผู้โดยสารขาออกที่สนามบินพนมเปญเขาต้องมีการตรวจก่อนครับว่าเป็นผู้โดยสารจริงมีการโชว์พาสปอร์ตโชว์ตั๋วให้ดูถึงจะเดินเข้ามาได้สายการบินไทยสมายล์ครับเที่ยวบิน WE 587จะเป็นผู้ที่พาเราบินจากเมืองนอกกลับเข้าประเทศไทยในวันนี้นะครับ ออกเดินทางจากพนมเปญเวลา 10:20 น.ที่เคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคนไทยจะบินเข้าประเทศตัวเองแบบนี้เขาก็ไม่ขอดูอะไรมากครับขอดูแค่พาสปอร์ตครับหนังสือเดินทางไทยกับการลงทะเบียน Thailand Pass ครับซึ่งเป็นมาตรการที่จำเป็นสำหรับการเดินทางเข้าประเทศไทยในช่วงเวลานี้ครับและใช้ทั้งกับคนไทยและคนต่างชาติครับทุกคนที่จะบินเข้าประเทศไทยต้องมีการลงทะเบียน Thailand Pass มี QR code แบบนี้มาเช็คอินนะครับไม่เช่นนั้นสายการบินจะปฏิเสธไม่ให้เช็คอิน วิธีการขั้นตอนลงทะเบียน Thailand Pass ตามระบบใหม่ล่าสุดตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย เรารีวิวไว้อย่างละเอียดมากครับใน Facebook Fanpage ของเราครับตามไปชมกันได้เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับบอกรายละเอียดไว้เกือบหมดนะครับว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้างตามไปอ่านกันดู อย่างไรก็ตามครับก็มีข่าวว่าอาจจะมีการพิจารณายกเลิกการลงทะเบียน Thailand Pass ในเร็วๆนี้นะครับอาจจะใช้วิธีการที่ง่ายกว่านั้นอาจจะไม่ต้องลงทะเบียนมาขอ QR code ล่วงหน้าแบบนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้นครับ ถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีนะครับแต่ว่าตอนนี้ทุกคนที่จะบินเข้าประเทศไทยต้องมี QR code Thailand Pass แบบนี้ ที่เคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยบางครั้งพนักงานก็อาจจะขอดูใบรับรองการฉีดวัคซีนเพิ่มเติมนะครับก็เผื่อไว้นะครับแสดงเขาดูแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราลงทะเบียน Thailand Pass มาในฐานะคนที่ฉีดวัคซีนครบตามที่สาธารณสุขกำหนดนะครับข้อมูลการฉีดวัคซีนทั้งหมดของเราเนี่ยก็จะอยู่ใน Thailand Pass อยู่แล้วเมื่อเช็คอินเสร็จแล้วครับได้ boarding pass มาแล้วเนี่ยก็ถือ boarding pass กับพาสปอร์ตขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้น 2 มาผ่านตม.แล้วก็ผ่านด่านตรวจรักษาความปลอดภัยนะครับเอ็กซเรย์สัมภาระต่างๆเนี่ย แล้วเราก็เดินเข้ามาอยู่ในส่วนของห้องผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศก็จะเป็นพื้นที่ของร้านค้าดิวตี้ฟรี ขายสินค้าปลอดภาษีต่างๆที่ท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญก็มีทั้งสินค้าแบรนด์เนมจากต่างประเทศแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆครับที่เป็นของเด่นของดังที่ผลิตในประเทศกัมพูชาก็มีวางขายอยู่ในพื้นที่ของร้านค้าดิวตี้ฟรีเช่นกัน ก็เป็นพื้นที่ให้ผู้โดยสารเนี่ยได้เดินเลือกซื้อสินค้านะครับเดินช้อปปิ้งซื้อสินค้าต่างๆก่อนที่จะบินออกจากพนมเปญ นอกจากตรงส่วนร้านค้าดิวตี้ฟรีแล้วนะครับในพื้นที่ใกล้ๆกับที่นั่งรอขึ้นเครื่องเนี่ยก็จะมีร้านค้านะครับแล้วก็ร้านอาหารต่างๆด้วยนะครับขายทั้งสินค้าทั่วไปนะครับรวมถึงของที่ระลึกต่างๆแล้วก็อาหารเครื่องดื่มเบาๆนะครับ บรรยากาศที่ฝั่งห้องผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศที่ท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญในช่วงเวลานี้ก็อาจจะยังไม่คึกคักพลุกพล่านมากมายนะครับแต่ว่าสังเกตแล้วก็ร้านค้าร้านอาหารต่างๆก็เปิดกันเกือบครบนะครับในพื้นที่ก็อาจจะมีปิดอยู่บ้างบางแห่งบางร้าน แต่ว่าก็มีบริการต่างๆครบครับทั้งเคาน์เตอร์แลกเปลี่ยนเงินทั้ง มุมร้านค้ามุมร้านอาหารต่างๆนะครับแล้วก็ร้านขายสินค้าทั่วไปร้านขายสินค้าของที่ระลึกก็มีนะครับ รวมถึงสินค้าที่จำเป็นนะครับแกดเจิตต่างๆสำหรับนักเดินทางเป็นต้น สำหรับผู้โดยสารที่เดินทางกับไทยสมายในชั้น Smile Plus นะครับหรือว่าผู้โดยสารที่มีสถานะ Royal Orchid Plus Gold และ Royal Orchid Plus Platinum เนี่ย จะมีสิทธิ์เข้าใช้บริการห้องรับรองหรือว่า Lounge นะครับ อย่างวันนี้เราเดินทางโดยสถานะ Royal Orchid Plus Gold เนี่ย ที่เคาน์เตอร์เช็คอินก็จะให้ voucher สำหรับการเข้าใช้บริการห้องรับรองหรือว่า Lounge มา ซึ่งที่ท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญนั้น สายการบินไทยสมายใช้บริการ Plaza Premium Lounge สำหรับให้บริการผู้โดยสาร Smile Plus และผู้โดยสาร Royal Orchid Plus Gold และ Royal Orchid Plus Platinum ซึ่งภายใน Lounge เนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้นั่งสำหรับพักผ่อนหลาย ๆ แบบหลาย ๆ ส่วนครับสำหรับนั่งรอขึ้นเครื่องรวมถึงมีบริการอาหารและเครื่องดื่มต่าง ๆ ด้วย จะมีเคาน์เตอร์ที่ให้บริการอาหารหลากหลายรูปแบบครับแล้วก็มีบางเคาน์เตอร์เนี่ยจะเป็นอาหารที่ ปรุงใหม่ ๆ นะครับทำใหม่ ๆ จานต่อจานด้วยนะ อย่างเช่นเมนูวันนี้มี Fish Ball Noodle Soup นะครับหรือว่าก๋วยเตี๋ยวหรือบะหมี่ลูกชิ้นปลาเนี่ยรสชาติอร่อยมากครับเราลองชิมมาแล้ว หลังจากเพลิดเพลินกับอาหารและการพักผ่อนอยู่ใน ลาวส์หรือว่าห้องรับรองครับ ตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาเรียกขึ้นเครื่องครับ ก็เดินลงไปที่ gate เห็นเครื่องบินที่จะพาเราบินกลับประเทศไทยนะครับ บินกลับกรุงเทพเนี่ยมาจอดอยู่แล้ว เป็นเครื่องบิน Airbus A320 ของสายการบินไทยสมายนะครับ เห็นหน้าตาก็รู้เลยนะครับ โลโก้สีส้มหางสีม่วงนะครับ พร้อมที่จะพาเราบินกลับเมืองไทยนะครับ บินกลับประเทศไทย บินกลับกรุงเทพมหานคร เที่ยวบินนี้คือเที่ยวบิน WE 587ให้บริการโดยสายการบินไทยสมายแล้วก็มี codeshare ร่วมกับการบินไทย ให้บริการจากพนมเปญสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกรุงเทพ ปัจจุบันเนี่ยไทยสมายก็มีเที่ยวบินให้บริการระหว่าง กรุงเทพนะครับและพนมเปญเนี่ย2เที่ยวบินต่อวันครับคือเที่ยวบินในช่วงเช้ากับช่วงเย็น ตอนนี้เราเดินทางกลับในเที่ยวบินช่วงเช้านะครับ เดินเข้ามาในเครื่องบิน Airbus A320 ที่จะพาเรากลับกรุงเทพมานั่งประจำที่ครับที่นั่งของเราที่นั่งหมายเลข 58A เป็นที่นั่งริมหน้าต่างด้านซ้ายครับแถวหลังสุดเลยนะครับ ตั้งใจเลือกมาแถวนี้
Welcome aboard to Thai Smile Flight WE 587 and codeshare flight Thai Airways TD 2587 bound for Suvarnabhumi Airport, Thailand. The flight time is 55 minutes. Captain Dap Suk Professor Suphanat and give your officer together with Bogart and Nikki. It's a pleasure to have you flying with us today. Thank you.
ตอนนี้เครื่องบินของเราก็พร้อมจะพาเราบินจากพนมเปญกลับกรุงเทพแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ไปชมบรรยากาศเครื่องบินวิ่งขึ้นจากสนามบินพนมเปญนะครับ ภาพบรรยากาศและทิวทัศน์ที่เราเห็นตอนที่เครื่องบินบินขึ้นมาจากท่าอากาศยานนานาชาติพนมเปญก็เป็นย่านชุมชนรอบๆตัวสนามบินนะครับ ตัวสนามบินเนี่ยก็อยู่ห่างจากย่านใจกลางเมืองพนมเปญประมาณสัก10กว่ากิโลนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยชุมชนรอบๆสนามบินเนี่ยก็เป็นชุมชนที่เป็นเมืองค่อนข้างหนาแน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวชมพนมเปญให้มากกว่านี้นะครับแต่ว่ารีวิวนี้เนี่ยขอเน้นการเดินทางกลับประเทศไทยเป็นหลักก่อนนะ
ผู้โดยสารค่ะขณะนี้สัญญาณรัดเข็มขัดนิรภัยได้ดับลงแล้วแต่เพื่อความปลอดภัยกรุณารัดเข็มขัดนิรภัยขณะนั่งอยู่กับที่ และระมัดระวังผู้ป่วยที่เก็บของเหนือศีรษะอีกสักครู่ลูกเรือจะเริ่มบริการอาหารพร้อมเครื่องดื่มตามประกาศจากสำนักงานการบินพลเรือนกำหนดให้ผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาที่อยู่บนเครื่อง ยกเว้นขณะรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม การไม่ปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าวมีความเสี่ยงและได้รับโทษจำคุกหรือมีความ
ก็อย่างที่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินได้ประกาศไปเมื่อสักครู่นะครับ หลังจากสัญญาณรัดเข็มขัดดับลงเนี่ยก็จะมีบริการอาหารว่างและเครื่องดื่มบนเที่ยวบินครับ
การ ค่ะ
สำหรับเที่ยวบินระหว่างประเทศนั้นทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยอนุญาตให้มีการบริการอาหารและเครื่องดื่มได้นะครับ แต่ว่านอกเหนือจากช่วงเวลารับประทานอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยผู้โดยสารจะต้องสวมหน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลาขณะที่อยู่บนเครื่องบิน พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะเข็นรถมานะครับเพื่อบริการ Smile Light Meal นะครับเป็นบริการอาหารว่างและเครื่องดื่มจะมีกล่อง2กล่องมาให้นะครับกล่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นอาหารว่างนะครับเป็น Smile Light Meal ส่วนอีกกล่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นคล้ายๆถาดนะครับที่เป็นทำมาจากกล่องกระดาษเพื่อให้เรา วางรับประทานอาหารได้นะครับโดยข้างในกล่องที่ใหญ่กว่าเนี่ยเมื่อเปิดออกมาก็จะมีช้อนนะครับมีแก้วน้ำมีน้ำดื่มแล้วก็มี refreshing tissue นะครับส่วนกล่องที่เล็กกว่านั้นจะเป็นกล่องที่เป็นอาหารร้อนครับอุ่นร้อนมาวันนี้ก็เป็นเมนูผัดไทยกุ้งนะครับ
เรือคนมีความยินดีขอต้อนรับทุกท่านเดินทางสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ที่กรุงเทพประเทศไทยในเช้านี้ครับ ขณะนี้เครื่องบินเราบินระดับที่ความสูง 32,000 ฟุต หรือเท่ากับประมาณ 10 กิโลเมตรเหนือระดับน้ำทะเลครับ และเราคาดว่าใช้เวลาประมาณ 30 นาทีจากนี้จะถึงที่สุวรรณภูมิเวลา 11:20 น.
เมื่อสักครู่นะครับก็เป็นเสียงจากห้องนักบินนะครับประกาศต้อนรับผู้โดยสารในการเดินทางสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพร้อมกับแจ้งเกี่ยวกับข้อมูลการบินต่างๆส่วนในห้องโดยสารนั้นหลังจากบริการอาหารว่างนะครับ Smile Light Meal เสร็จเนี่ยพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะเดินให้บริการชาร้อนแล้วก็กาแฟร้อนให้กับผู้โดยสารในห้องโดยสาร เที่ยวบิน WE 587ของเราในวันนี้นะครับใช้เวลาเดินทางบนอากาศแค่48นาทีเองนะครับจริงๆแล้วพนมเปญกับกรุงเทพเนี่ยก็ไม่ได้ห่างไกลกันมากนะครับระยะทางเนี่ยพอๆกับกรุงเทพเชียงใหม่เลยนะครับอาจจะใกล้กว่าด้วยซ้ำ ดังนั้นแล้วนะครับไม่นานครับเครื่องบินก็จะลดระดับเพื่อลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิครับที่เห็นในภาพตอนนี้คือปากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับและก็อ่าวไทย เรากำลังจะเดินทางถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับกับการเดินทางกลับประเทศไทยจากเมืองนอกนะครับด้วย มาตรการการเดินทางรูปแบบใหม่ที่ใช้มาตั้งแต่1พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมา
ท่านผู้โดยสารคะสายการบินไทยสมายได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาขณะนี้เป็นเวลา 11:18 นาทีค่ะ
เราเดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่กรุงเทพแล้วนะครับ เครื่องบินเนี่ยเดินทางออกมาจากพนมเปญเวลาประมาณสัก 10:30 นะครับ แล้วก็มาแตะพื้นที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยเวลา 11:18 น.แม้จะเป็นไฟสั้นๆครับบินไม่ถึงชั่วโมง แต่ก็เป็นการพาเราเดินทางข้ามประเทศครับ จากเมืองนอกนะครับ จากพนมเปญกัมพูชากลับสู่ประเทศไทย เครื่องบินของสายบินไทยสมายนะครับเลี้ยวเข้ามาจอดที่ส่วนของผู้โดยสารระหว่างประเทศที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เดินลงจากเครื่องนะครับ พร้อมกับคำกล่าวขอบคุณนะครับ แล้วก็การไหว้บอกลาจากพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าการเดินทางเข้าประเทศนะครับ ด้วยมาตรการใหม่ตั้งแต่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย โดยที่จะไม่ต้องกักไม่ต้องตรวจไม่ต้องมีแล้ว Test and Go เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ออกจากเครื่องบินนะครับ ก็ดูป้ายเลยครับ ผู้โดยสารขาเข้าครับ แล้วก็เดินตามทางมาเลย ที่ส่วนต้นของอาคารเทียบเครื่องบินหรือว่า concourse แต่ละ concourse เนี่ยจะมีด่านตรวจด่านแรกนะครับเห็นเก้าอี้วางเรียงรายแบบนี้เนี่ยเผื่อผู้โดยสารเยอะๆนะครับ อาจจะต้องนั่งรอตรวจ แต่ตอนที่เราเดินผ่านมาเนี่ยไม่มีคนเลยครับเราก็ไม่ต้องรอเลยใช้เวลาแค่ประมาณ 30 วินาทีนะครับในการผ่านด่านตรวจจุดนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นการตรวจ Thailand Pass นะครับเขาก็บอกว่าให้แสดงอะไรบ้างนะครับสำหรับคนไทยก็แค่ Thailand Pass นะครับ Passport แล้วก็ Boarding Pass ที่จุดนี้ก็จะเป็นการตรวจว่าเรามี Thailand Pass ถูกต้องนะครับในการเดินทางเข้าประเทศไทยนะครับ อย่างที่เราบอกไปก็ต้องขอ Thailand Pass มาก่อนนะครับ ก็เอา QR code แสดงให้เขาดูนะครับ จะเปิดจากมือถือเราก็ได้นะครับ หรือว่าจะปริ้นใส่กระดาษมาก็ได้ จากนั้นก็เดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับ ดูป้ายตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ผู้โดยสารขาเข้าไว้นะครับ ซึ่งแถวนั้นก็จะมีร้านค้าดิวตี้ฟรีด้วยครับในส่วนของผู้โดยสารขาเข้า แล้วก็ผ่านตม.นะครับ หรือว่าด่านตรวจคนเข้าเมืองสำหรับคนไทยก็เข้าช่องหนังสือเดินทางไทย โชว์แค่หนังสือเดินทางกับ boarding pass ก็ประทับตาเข้าประเทศเรียบร้อย แล้วก็ผ่านมายังบริเวณรอรับกระเป๋าที่สายพานรับกระเป๋า รับกระเป๋าเรียบร้อยก็เดินออกไปยังด่านศุลกากรนะครับ เป็นทางออกแล้ว ใครมีของต้องสำแดงก็เข้าช่องแดง ใครไม่มีก็เข้าช่องเขียว ผ่านศุลกากรเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในฝั่งของโถงผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งก็จะมีบริการต่างๆนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องไปติดต่อเคาน์เตอร์โรงแรมนะครับ เพื่อขึ้นรถไปตรวจ PCR แล้วก็รอผล แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ เราสามารถเดินทางได้อย่างอิสระนะครับ ใครจะเช่ารถก็ไปติดต่อเคาน์เตอร์รถเช่า ใครจะซื้อซิมก็ไปซื้อซิม ใครจะแลกเงินก็ไปแลกเงิน ใครจะไปขึ้นแท็กซี่ก็ลงบันไดเลื่อนไปยันชั้นล่าง เพื่อไปต่อคิว เรียกแท็กซี่เพื่อนั่งรถแท็กซี่กลับบ้าน ถ้าเราฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับ แล้วก็ลงทะเบียน Thailand Pass มาแบบ No Quarantine ครับ ไม่กักตัวก็ Free to go ขึ้นแท็กซี่กลับบ้านได้เลย หรือว่าใครจะเดินทางด้วยวิธีอื่นนะครับ จะเรียก Grab จะให้เพื่อนมารับก็ตามสบาย หรือจะลงมาที่ชั้นใต้ดินนะครับ เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า Airport Rail Link เนี่ย นั่งรถไฟฟ้าเข้าเมืองก็ได้แล้วนะครับ แม้เพิ่งประทับตาผ่านตม.เข้าประเทศมาได้ไม่ถึง 10 นาทีนะครับ แต่ว่าก็เดินลงมาซื้อตั๋วรถไฟฟ้าครับหยอดตู้แล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าเข้าเมืองได้เหมือนปกติทั่วไปเลย เช่นเดียวกับตอนช่วงก่อนที่จะมีโรคระบาดแล้วนะครับ ไม่ต้องแยกตัวไม่ต้องกักตัวอีกแล้วนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องตรวจหาเชื้อเมื่อเดินทางมาถึงด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับผู้โดยสารที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยอาจตรวจหาเชื้อด้วยตนเองครับ ตามความสมัครใจด้วยตนเองที่บ้านหรือว่าที่พักของตนเองนะครับ และนี่ก็คือมาตรการเข้าประเทศไทยล่าสุดนะครับ มีผลตั้งแต่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ฉีดวัคซีนครบนะครับ ลงทะเบียน Thailand Pass ไม่ต้องตรวจก่อนบินมา มาถึงแล้วก็ไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องแยก ไม่ต้องกักนะครับ เดินทางอิสระได้เลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ